สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Kamen Rider Climax Scramble ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ อี พี นี้จะเป็น Mask Rider ตัวที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เป็น Mask Rider Heisei Rider เฟสที่ สอง ตัวแรกนะครับ Mask Rider ตัวนี้จะใช้ Flash Drive ในการแปลงร่าง ถ้าพูดแค่นี้นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้จัก Mask Rider ที่ใช้ Flash Drive ในการแปลงร่างนะครับ ตัวนั้นก็คือ Mask Rider Double นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ Mask Rider Double Mask Rider Double เนี่ยจะเป็นบุคคลที่มี Mask Rider ที่มี สอง บุคลิกนะครับ ก็คือเวลาเขาจะแปลงร่างเนี่ย จะต้องใช้ Flash Drive สองอันนะครับ ซึ่งจะมีพระเอก สอง คนนะครับ ทีนี้ยอมรับตรงๆเลยว่าในซีรีส์เนี่ยผมไม่ได้ดู นะครับ ตอนนี้เยอะที่สุดไม่ค่อยได้ดูเลยนะครับ ได้ดูตอนหนึ่งมั้ง นะครับ เป็นแค่ teaser อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ แต่ว่าก็เห็นว่ามันแปลงร่างโดยสองคนนะครับ เวลาแปลงร่างอีกคนนั้นก็จะสลบไปนะ ก็ถือว่าเป็น character ใหม่นะ รูปแบบใหม่ที่ เออมันแปลกตาดีนะครับ Mask Rider สองบุคลิกในตัวเดียว เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า ท่าต่อสู้ของเขามีอะไรบ้างนะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ท่าที่จะเป็นเกี่ยวกับ ธรรมชาตินะ พวกไฟ พวกลมนะครับ แล้วก็จะ รวมกับ ของใช้นะครับ อย่างเช่นปืนเป็นเหล็กอะไรพวกนี้อ่า แบบเพิ่มสองตัวนะครับ เพื่อจะง่ายแก่การรีวิวท่าต่างๆ มาแล้วครับ Mask Rider Double เฮ้ย มีการ X ด้วยนะ แล้วก็เสียงของเขาจะ พูดซ้อนเสียงนะ เหมือนมีสองคนในตัวเดียว โอเคมา มาดูท่าที่หนึ่งกันครับ ท่าที่หนึ่งของ Mask Rider Double นะฮะ ผมจะกด X ก่อนแล้วครับ อ่า กด X เป็นอะไรครับ อาจจะเป็นท่าทอร์นาโด แล้วก็ Rider Kick นะ โอ้ ลอยเลยนะครับ ทอร์นาโดนี้น่า ถ้าอยู่ใกล้น่าจะโดนด้วยนะครับ เดี๋ยวลองดู X นี่ อ่ะ เนี่ยจะปั่นขึ้นไปแล้วก็ Rider Kick อัดหน้า โอ้โห สองครั้งครึ่งหลอดเลย ถือว่าแรงใช้ได้นะฮะ ต่อไปท่าที่สอง ท่ากระโดดนะครับ แล้วก็ Rider Kick นี่ประมาณนี้ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอลังการมากนะครับ เอากด B แล้วก็กด X นี่เป็นท่า Rider Kick ธรรมดาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ต่อไปนะครับท่าที่สาม ท่า อนาล็อกขึ้นบนแล้วก็ X อ้าวจะเปลี่ยนฟอร์มเป็นฟอร์มที่เป็นไฟนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นฟอร์มที่มันเป็น metal หรือเปล่าเหล็กครับ เหล็กแล้วก็อีกฟอร์มหนึ่งก็จะเป็นไฟอ่าอีกครึ่งหนึ่งจะเป็นไฟ เวลามารวมกันก็จะมีคทาเหล็กแล้วก็เปลวไฟนะเอาอีกครั้งหนึ่งครับอนาล็อกขึ้นบนแล้วก็ X นี่ประมาณนี้ เอากระบองมาฟาดกระบองไฟนะ อ่าต่อไปท่าที่สี่อนาล็อกลงล่างแล้วก็กด X อ๋อเป็นท่าปืนนะฮะ น่าจะเป็นกันหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะฮะ ถ้าใครมีความรู้ก็บอกด้วยนะฮะ แต่ว่าสีเหลืองนี่น่าจะเป็นท่าลูน่านะลูน่าก็คือดวงจันทร์ นะแฟลชไดรฟ์ลูน่าเนี่ย เนี่ย จะยิงปืนไปแบบนี้นะครับอนาล็อกลงล่าง อ่าโอเคมาดูวิธีการกดอนาล็อกนะครับ การกดอนาล็อกของ Master Double จะเปลี่ยนฟอร์มเป็นร่างไดโนเสาร์ อ่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะหันหน้าฝั่งนี้ก็ได้ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่เปลี่ยนฟอร์มเป็นฟอร์มไดโนเสาร์อ่ะ เนี่ยมาดูเข็มขัดอ่ะเข็มขัดของเขาจะเป็นไดโนเสาร์นะครับ นี่ อ่ะมาครับ ท่าที่หนึ่งนะครับ ท่า X อ่าจะเป็นการใช้ข้อศอกนะครับฟัน ก็คือฟันศอกแม่ไม้มวยไทยนะ เอาใหม่ครับปิดท่าเมื่อกี้ อ๋อท่า X ธรรมดาครับ นี่จะเป็นฟันศอกนะ ต่อไปครับ กระโดด X นะครับ อ่าเป็นการตีลังคานะครับแล้วก็ฟาดฟันไป อีกรอบนึงครับ นี่ประมาณนี้ ต่อไปอนาล็อกขึ้นบนแล้วก็ X อ่าเป็นการสไลด์ชกไปแล้วก็ใช้ข้อศอกฟันนะ อ่าอีกรอบหนึ่ง นี่ประมาณนี้ ต่อไป ท่าที่สี่นะฮะ อนาล็อกลงล่างแล้วก็ X อ๋อเป็นระยะไกลนะครับ จะหักแหลมๆที่ศอกออกมาแล้วก็ขว้างออกไป อีกรอบหนึ่ง นี่ประมาณนี้น่าจะไม่ใช่หักนะครับ น่าจะเอามาจากไหนสักที่นึงเดี๋ยวดูก่อน เอามาจากแขนนะฮะ อ่าแล้วก็มาดู ulti
君たちには僕を止めることはできない。
ulti ท่าของเขาไม่ได้เปลี่ยนนะ นี่เหมือนเดิมนะ
面白いよ。
อ่าเหมือนเดิมเลยครับท่าแต่ละท่าของเขาเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะมีท่าไม้ตายของเขาที่เปลี่ยนไปมาดูครับ ท่าไม้ตาย Rider Kick จะเป็นการกระโดดเตะแล้วก็ฟาดฟันลงไป ประมาณนี้นะฮะ สำหรับ Rider Kick ของท่า ไดโนเสาร์นะครับของฟอร์มไดโนเสาร์นี้ ไม่มีอะไรเยอะนะ อ่าอันนี้เปลี่ยนนิดนึงนะครับกระโดดฟัน ประมาณนี้ โอเค ต่อไปนะฮะ ดีว่าไม่ตายนะฮะจะได้ดูท่าของ ฟอร์มปกติบ้างนะครับฟอร์ม Cyclone Shocker Extreme บ้างนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูท่า Cyclone Shocker Extreme นะฮะ อ่า Cyclone Shocker Extreme มาแล้วมีดาบจะมีโล่นะฮะ อ่าท่าที่หนึ่งท่า X นะครับ จะใช้ดาบไปฟันนะเอาอีกรอบนึง อ่าประมาณนี้ เอาท่า X เอาใหม่นะครับ นี่จะฟันเป็นคลื่นดาบนะท่า X อ่าประมาณนี้ ต่อไปท่ากระโดด X อาจจะเป็น Rider Kick แบบนี้ อ่า อันนั้นเราขึ้นบน X โอ้ยจะมีแสงไฟนะครับแล้วก็ฟาดฟันอีกรอบหนึ่ง โอเคประมาณนี้
Nobody's perfect. 誰も完全ではない。
เดี๋ยวรอ มันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรอชาร์จเกจพลังเต็มก่อนอีกรอบหนึ่ง อ่ามาดูนะครับมาดูต่อครับ อ่ามาดูอนาล็อกลงล่างแล้วก็ กด X นะครับ อนาล็อกลงล่างกด X จะเป็นการยิงรังแสพัดมาโอ้โหตายเลยนะฮะยังไม่ได้ดู Rider Kick เลย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยไปรีวิวให้ดูในการต่อสู้กับบอทแล้วกันนะครับท่าไม้ตายของเขา ก็มีท่าประมาณนี้นะครับสำหรับ Mask Rider Double นะฮะเดี๋ยวลองไปต่อสู้กับบอทดูบ้างว่า ถ้าต่อสู้กับบอทเนี่ยเราจะไหวกันหรือเปล่า มาครับ แต่ตัวนี้ขอบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ โหดใช้ได้นะครับในการต่อสู้กับ พี วี พี กับบอทกับเพื่อนอะไรเนี่ยเอาไปต่อสู้เล่นแข่งกันได้ ตัวละครตัวแรกเราเอาเป็นตัวละครที่แปลงร่างได้หลายตัวเหมือนกัน ดีกว่านะครับ เอากุกะมาเลยนะครับมีหลายฟอร์มดี มีทั้งระยะไกลระยะใกล้ได้ต่อสู้แข่งกัน Kamen Rider Double วี เอส Kamen Rider คูกะ มาดูนะครับ หลายร่างปะทะหลายร่างดูกันว่าใครจะไหวหรือเปล่า ใครจะร่วงใครจะชนะนะ มาครับ เราเปิดก่อนด้วยท่ายิงฮะ มา โอ้โห กันไม่อยู่ไว้ นี่คาถาไฟไปคาถาไฟไปครับ เอาไปกิน โอ้โห คูกะโคตรอึดเลยเว้ย ยิงด้วยปืนไม่เป็นอะไรเลยเว้ย นี่เดินกระบองไปบ้างนะฮะ นี่โดนไปครับ อาวุธระยะไกล ไซโคจ็อกเกอร์ Rider Kick โอ้โห ไม่โดน โดน Rider Kick กลับนะฮะ ถ้ากระบองฟาดไป นี่โต้กลับไปนะฮะระยะไกล ได้เปรียบนะฮะระยะไกล Rider Kick นี่ Rider Kick โอ้โห ไม่โดน เรียบร้อยเก็บนะฮะ ไม่โดน ยิงไป ตั้งระยะก่อนนะ Rider Kick นี่ Rider Kick ครับ โอ้โห ไม่โดน นี่ไซโคจ็อกเกอร์ นี่ Rider Kick ครับ อยากโดนอัดบ้างมาอัดหน่อยดิ นี่ ยิง โอ้โห ไม่โดน โอ้โห ท่า Ultimate Form มาได้ครับ โอ้โห ulti ด้วยนะครับ โดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เต็มเต็มเลยครับ โดน <laughs> ดับไปเลย Cyclone Shocker Extreme โอ้โห ยิงลำแสงไม่ได้ครับ โดนสกัดกั้นไว้ก่อน ulti ไปบ้าง อ๋อ ulti Psycho Shocker Extreme Ultimate นี่โดนแล้วครับ Rider Kick อืมตุยไป โอ้โห โดนฟ้าผ่าอีกรอบฟื้นขึ้นมานะฮะ แสงโซนิกเลเซอร์ ไม่โดนครับ ไม่โดนฮะ เอาใหม่ นี่โดนขึ้นดาบปัตตภีไป นี่ลำแสงโซนิกนะฮะ เรียบร้อยจบไปถ้า กระโดดเตะนะ
俺たちは二人で一人の仮面ライダーだ。
อ่าเดี๋ยวมาดูตัวที่สองนะครับว่าเราจะเอาตัวอะไรมาเล่นดี สำหรับผมก็เน้นตัวที่มันมีหลายร่างดีที่สุด อ๋อเดนโอแล้วกันมีหลายร่างเหมือนกัน มีหลายฟอร์มไม่ใช่หลายร่างนะฮะ เปลี่ยนสนามบ้างฮะมา Kamen Rider Double วี เอส Kamen Rider Den-O หลายฟอร์มปะทะหลายฟอร์มนะ แล้วก็เดนโอก็จะมีตัวละครที่มาสิงด้วย ก็แสดงว่ามันก็มีสองตัวในคนเดียวเหมือนกัน นะ มาฝนตกแบบนี้ สนุกนะฮะ เอาไฟไปกินก่อน นี่เปิดโรคด้วย เอากระสุนไปกิน เอ้ยดูคลิก โอ้โหไม่โดน โดนแล้วโดนแล้ว โอ้โห เปิดยืนเฉยใช่ไหม เอ้ยดูคลิก ไซโคนช็อกเกอร์ เรียบร้อย โอ้โหท่าขวานอีกแล้ว ขวานนี่โหดเกิน เรียบร้อยเก็บไป ไม่โดนครับ ขวานขวานผ่าซากนะฮะ โอ้โหไม่โดน ท่ายิงปะทะท่ายิงลองดูดิว่าใครจะโหดกว่า อุ้ยร่างมาแล้ว มาครับ อยากโดนอันติว่ะโอ้โหจรวดนำวิถีมา อันติของเราไปบ้างฮะ ไปกินอ๋อทีนี้ อันติอัดหน้ามัน ไซโคนจ็อกเกอร์เอ็กซ์ตรีมอันติ เรียบร้อย finish เป็นที่เรียบร้อยหน้าหันเลย
おやっさん、見ててくれたか。
อ่ะโอเคก็มาตัวสุดท้ายนะครับที่จะต่อสู้กับ Mask Rider Double ของเรา อ่าตัวสุดท้ายเอาตัวที่มีหลายฟอร์มเหมือนกันตัวไหนดี อ่าบิวแล้วกันฮะบิวมีหลายร่างนะครับเป็นร่างครึ่งเหมือนกัน ก็น่าจะเอามาสู้ได้ Kamen Rider Double วี เอส Kamen Rider Build อ่าร่างผาครึ่งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาดูว่า ใครจะเจ๋งกว่ากัน
俺の発明品。
อันนู้นใช้แฟลชไดรฟ์นะครับ อันนี้ใช้ bottle นะ <laughs> คล้ายๆกัน โอ้ย โอ้โห เปิดช้ากว่านะ เอาไปกินกระสุน เอาไปกินบ้างฮะ เอาไปกินบ้าง จะได้รู้ว่าเจ็บไหม คาถาไฟ นี่กระโดดเตะอัดหน้ามันดิ กระโดดเตะ ดีไปลอยกลางอากาศไปเลย อุ๊ย โดนท่ายิงอีกแล้ว แล้วก็คลิก โดนสองสเต็ปเลยครับ มา ยิงสวนไป นี่เตะไป ไซโคนจ็อกเกอร์ เอ้ยเดอะคิก นี่ อยากโดนอัดบ้างมา มาอัดหน่อยดิ ยืนจน เอาอัดดิ โอเค ยิงมา โอ้โห โดนแล้ว นี่นี่นี่ โอ้โห โดนสวนว่ะ แทงแปลงร่างดิครับ แทงแปลงร่างหน่อย โอ้โห โดน โดนเต็มๆครับลูกนี้ มาเจออันติกันบ้างครับ นี่ ลำแสงพลาสมาไป อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ออติไปกิน ออติไปกินครับน้องๆ ลองดูว่าจะเจ็บหรือเปล่า เฮ้ยคลิก เรียบร้อย ฟินิช จบเป็นที่เรียบร้อย
おやっさん、見ててくれたか。
ก็ถือได้ว่าเป็น มาสเตอร์ที่ออกไป พี วี พี ได้เก่งเลยทีเดียวนะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการรีวิว Master Double นะครับ วันนี้เราสรุปเลยแล้วกันนะครับ Master Double ก็มีการโจมตีที่ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะ แล้วก็มีฟอร์มอยู่หลักๆที่เป็นแปลงได้ถาวรก็คือฟอร์มที่เป็นมังไม่ใช่มังกรดิ เป็นไดโนเสาร์ แล้วก็เป็นฟอร์มไซโคนช็อกเกอร์นะฮะที่เป็นแปลงได้ถาวร แล้วก็ท่าแต่ละท่าของเขาเนี่ยมีทั้งระยะใกล้ระยะไกลครบเครื่องนะครับ แล้วก็ท่าก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงสามารถปรับใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ อันนี้ก็แนะนำในการต่อสู้ พี วี พี กับเพื่อนหรือว่าเล่นกับบอทนำไปเล่นได้เลยนะครับ เป็นตัวที่ครบเครื่องจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็รีวิวเพียงเท่านี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาผมทำคลิปต่อๆไป ทุกคนก็จะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ
Holding on to breaking ties, lost within space that hides.